ยาวนะครับ ทุกคนขอกำลังใจหน่อยครับขอหัวใจให้กันหน่อยครับใครเข้ามาแล้วนะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับก็เป็นการหมุนปิงปองนะครับในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับเอาละ ก้า ก้างวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้วันพฤหัสหน้านะลูกนะ ขอตรงๆแม่นๆนะเพชรก้านะ สองตัวล่างก็ได้นะลูกนะ ขอสองตัวล่างตรงๆเลยนะลูกนะเพชรก้า
ออกเลขอะไรหนูเห็นแล้วใช่ไหมลูกหนูให้โชคคนตรงๆนะคะลูกแรกออกมาเลยค่ะสิบหกกุมภาค่ะมาแล้วค่ะลูกแรกนะคะอ่าโอเค ไม่ได้เห็นยังทอฝันยังไม่เห็น
เห็นแล้ว
เหรองวดนี้งวดที่แปดสิบเจ็ดแล้วนะคะ
อ่า
อ่า อะไรอ่ะ
อ่า
อ่า
เอาละครับ
นี่ถ้ามันเหมือนตามในความฝันนี่ก็
จับจับหมุนอ่า
ถ้าเหมือนตามในความฝันนี่ก็จะเซอร์ไพรส์
เลขแรกมาแล้วนะครับเลขแรกมาแล้วนะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับ อ่าเป็นการหมุนปิงปองเพชรก้านะครับเพื่อให้แนวทางสวัสดีทั้ง หนึ่งพัน ท่านนะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพัน ท่านนะครับอ่าใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ
เปิดเผยลูกปิงปองค่ะ
เอาล่ะ ลูกแรกครับมาเลยครับ คือเลข เลขนี้ครับ
หา ห้า อย่าบอกนะว่า
เลขนี้ครับ
อย่าบอกนะว่ามันจะตรงกับเลขที่ทอฝันฝันเห็นหกตัวตรงๆอ่ะชัวร์นี้ด้วยไหม
เลขนี้ครับ
ชัวร์นี้ก่อนไหม
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งเหรออ่ะถ้าเกิดใครถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าทอฝันฝันเลขหกตัวเรียงตรงๆอะไรถ้าใครยังไม่รู้ถ้าใครรู้แล้ว
คลิปก่อนหน้านี้
เก็บเอาไว้ได้นะคะใคร
เพชรก้า ลูกแรกเป็นเลขห้าแล้วนะคะ
ให้ตรงๆแม่นๆนะสองตัวตรงๆออกมาเลยนะคะวันที่วันพฤหัสที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกออกเลขอะไรคะหวยรัฐบาลไทยนะคะลูกนะออกมาตรงๆให้ทุกคนเฮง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 นะเพชรจ้ามาลงมาลังนะคะให้ออกมาตรงๆนะนำเงินนำทองมาให้ทุกคนถูกหวยรวยยกเข่งค่ะลูกที่สองออกมาแล้วค่ะ โอ้ยตายลุ้นใจหายมากคือลุ้นว่าจะตรงกับเลขฝันไหมหรือว่าลุ้นว่ายังไม่เห็น นะคะว่าน้องจะให้ตรงหรือไม่ให้ตรงนะคะ
อ่า นะครับเพชรก้าขอตรงตรงขอตรงตรงแม่นๆนะเพชรก้านะ
ดูอาการทอฝัน
ขอตรงตรงแม่นๆนะเพชรก้านะ เอาละทีนี้ทุกคน
ตกใจทุกคนตกใจมากเลย
ทุกคน ยังไม่เห็นเนาะทุกคนยังยังไม่เห็นแต่ว่าทอฝันเห็นแล้วนะครับทอฝันเห็นแล้วครับเมื่อกี้ทอฝันสายสายสายตามองไปพอดีเลยนะครับแวบแวบพอดีเลยนะครับแวบพอดีเลยก็เอ่อ
ฉันลองกรีดเลยอ่ะฉันลองกรีดเลย โอ้จริงเหรอจริงเหรอ
ผมก็เห็น หางหางตานะครับอ่าทอฝันพี่เขียนได้เลยทอฝันพี่เขียนได้เลยนะอ่ะ
จริงไหม ไม่เราไม่รู้ว่าหวยออกอะไรแต่ว่าทำไมมันมันตรงกับที่ฝันเห็นเลยทุกค
อย่างนี้เขาก็รู้สิเดี๋ยวเขารู้
เรายินดีด้วยเราดีใจด้วยถ้ามันจะออกเลขนี้จริงๆดีใจด้วย
เดี๋ยวเขาก็รู้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเป็นความลับก่อนนะครับอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฉลยนี้ก่อนหลายคนถามผมว่าอ้าวแล้วทอฝันฝันเห็นเลขอะไรนะครับทอฝันฝันเห็นเลขอะไรที่เป็นเลขหกตัวนะครับก็
หกตัวเรียงเลยอ่ะ
ตอน ตอนเช้ามืดนะครับของวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับทอฝันก็ ฝันเห็นเลขเลยนะครับ หกตัวเรียงกันเลยนะครับช้าง
พอนั่งสมาธิด้วยนะก่อนนั้นนั้นนะ
อ่าทอฝันก็นั่งสมาธินะครับแล้วก็
ก็เลยฝัน
ฝันนะครับ อ่าในเช้าวันที่แปดนะครับตอนช่วงเช้าเลยนะครับของวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับเลขฝันนะครับก็คือเลขนี้ครับนะครับเลขฝันก็คือเลขนี้นะครับศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้าหรือศูนย์สามศูนย์ห้าเก้าห้า
ห้าหกห้า หรือ นะครับนะครับอันนี้เป็นเลขความฝันนะครับ
ซึ่งปิงปองลูกแรกอะหมุนออกมาเป็นห้าแล้วนะคะลูกที่สองรอลุ้นกันว่าจะตรงกับ ที่ทอฝันฝันไหมหรือไม่นะคะถ้าออกตามนี้ตรงๆเลยเรียงหกตัวตรงๆเลยอาจจะสับนิดนึงแต่มีครบทุกตัวเพจเราตามเป็นล้านคนแน่พี่เด
ครับ
น้องเพชรกล้าดังแน่ทอฝันพี่เดดังแน่เพราะว่าไม่มีใครฝันเห็นเลขหกตัวแล้วมันออกเป็นรางวัลที่หนึ่งได้ไม่มีนะ
ครับ ครับ ครับ
น้อยมาก
ครับ
นะคะ ถ้าออกตามนี้เลยปฏิหารย์คนลุกเพชรกล้ามาเข้าฝัน
ครับ
นะคะเอออะแคปไว้นี่คือเลขหกตัวที่ทอฝันฝันเห็น
อ่า อันนี้เป็นเลขความฝันนะครับที่เราฝันเห็นนะครับที่เราแบ่งปันกันให้ฟังแล้วเนี่ยให้ดูแล้วรับรู้แล้วตั้งแต่คืนวันที่แปดเนาะเราเราที่เราไลฟ์ไลฟ์สดบอกว่าเราฝันเห็นอะไรก็ก็ไลฟ์สดเพื่อมาแบ่งปันแนวทางนะครับว่าเฮ้ยเห็นแบบนี้ก็บอกแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วค่อยมาบอกนะครับเราบอกก่อนนะครับเราเพื่อที่ที่ว่าเราจะได้ไม่พลาดนะครับเราจะไม่พลาดนะเอาละทีนี้ ลูกที่สองพร้อมหรือยัง พวกเราพร้อมจะรวยกันหรือยังนะครับ พร้อมหรือยังนะครับมาเลยครับมาดูครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะ ลูกที่สองคือเลขนี้ครับ
กรีดไหม
เลขนี้ครับ เลขนี้ครับ
กรีดไหมกรีดกันไหมทุกคน
เอ
ทุกคนอึ้งไหม
อ
ทุกคนอึ้งหรือยัง
ตรงกับความฝันของทอฝันไหม
เอาเลขหาเลขห้าออกมาด้วยพี่เด
นะครับตรงกับความฝัน
ตอนที่ทอฝันเขียน
ตรงกับความฝันของทอฝันไหมอ่าตรงไหม เออ ซึ่ง ก็
ตรงมากเลย
คือการหมุนปิงปองเนี่ยทุกครั้งที่ผมหมุนเนี่ยผมจะสื่อจิตกับน้องเพชรจ้าทุกครั้งและทุกครั้งที่น้องเพชรจ้าบอกให้ผม และทุกครั้งที่น้องเพชรจ้าบอกให้ผมหยุดเนี่ยผมก็จะหยุดหยุดตามที่น้องบอกเลยนะครับหยุดตามที่น้องบอกเลยนะครับก็ก็ได้แบบนี้นะครับก็ได้ได้แบบนี้นะครับได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะ ก็จะได้แบบนี้
ตรงมากเลยอ่ะโชว์โชว์เลขหกตัวที่ทอฝันฝันด้วย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะมีสองมืออ่า
โชว์ด้วย
อึ๊บ อ่านะครับ อ่านี่คือลูกที่สองนะครับซึ่ง หลายคนเข้ามาแล้วนะครับรู้แล้วครับว่าเป็นเลขอะไรอย่าเพิ่งออกนะครับเพราะว่าไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ทอฝันตีความนะครับไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ทอฝันตีความนะครับว่าทอฝันตีความได้เลขอะไรนะครับตีความเป็นอย่างไรนะครับอ่า อ่านะครับ และนี่ก็คือลูกแรกและลูกที่สอง ได้แบบนี้เลย ให้แบบนี้เลย ได้แบบนี้เลยนะครับเพชรกล้าให้ออกแบบนี้ตรงๆเลยเนาะให้ออกแบบนี้ตรงๆเลยนะ ให้ออกแบบนี้ตรงๆเลยนะลูกนะ
อ่าแล้วไปดูเลขหกตัวค่ะ
อ่า ซึ่งก็ เขาเรียกว่าเหลือเชื่อนะครับหรือ อัศจรรย์มากนะครับ
คอมเมนต์เป็นยังไงบ้างตอนนี้คอมเมนต์กรีดการใช่ไหม
Amazing Amazing มากๆเลยนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับที่ทอฝันฝันนะครับ เช้าของวันที่แปดนะครับแล้วก็ฝันว่า ฝันเห็นเลขอ่ะเป็นเลขหกตัวเรียงกันแบบนี้นะครับศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หก เก้าหรือศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เดี๋ยวนะศูนย์สามศูนย์
หก
ห้าหกห้าอ่าศูนย์
ห้าหกห้า
สาม ศูนย์ ห้า หก ห้า นะครับหรือศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เก้า ห้านะครับเออ แล้วดูสิครับหมุนฟิงปอง
แต่ว่าอย่าลืมการเลขศูนย์สามสามศูนย์ข้างหน้าไว้ด้วยนะ
อ่าเขียนให้เขาเลยครับเขียนให้เขาเลย
มีมี
อ่าซึ่ง
โฟกัสที่เลขฝันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าศูนย์สามก็เด่นเลขฝันมันมีศูนย์สามศูนย์นะเห็นป่ะแล้วก็ห้าเก้าห้ากลัวมาจากศูนย์สาม
อ่า นะครับ อ่า อ่านะครับเอาละนี่ครับ
เพราะศูนย์สามก็เป็นเลขของงวด
นี่ คือง่ายๆครับง่ายๆนะครับถ้าเห็นกระดานนี้นะครับชาวเรานะครับชาวเราที่เป็นเซียนนะครับที่เป็นเซียนอยู่แล้วหรือเป็น ผู้เสี่ยงโชคนะครับเป็นนักเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะก็จะรู้นะครับว่าเลขในกระดานที่ทอฝันฝันเนี่ยนะครับในเช้าวันที่แปดเนี่ยมันมีแค่สี่เลขเพราะฉะนั้นจับวินครับมีศูนย์ สาม ห้า หกนะครับศูนย์ สาม ห้า หกจับวินคุณก็จับวินไปได้เลยนะครับจับวินในในที่นี้เพื่อไปซื้อ lottery นะครับจับวินเลขทั้งสี่ตัวเนี่ยศูนย์ สาม ห้า หกเนี่ยจับวินไปซื้อ lottery นะครับเนาะหรือถ้ามันจะออกแบบเนี้ยออกเรียงกันแบบเนี้ยศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หก ห้าเป็นรางวัลที่หนึ่งของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ งวดนี้ครั้งนี้โอ้โห กรี๊ดกันละนาวนะครับ
ใช่เราเพจเราจะตามเป็นล้านคนเลย
กรี๊ดกันละนาวหลายคนก็ไป เลือกซื้อ lottery นี้เลยครับศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้า
เขียนอย่างนี้เนาะเขียนรองไม่ต้องตัวใหญ่มากเพราะไม่ชอบ่ก็เขียน
ใช ใช่ห้าให้ชัด
top four ให้มันใหญ่ๆโอเคค่ะศูนย์สามเนี่ยงวดที่หกห้ามีศูนย์สามด้วยงวดที่หกห้ามีศูนย์สามข้างบนเป็นหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะศูนย์สามแล้วมันตกกับเลขฝันศูนย์สามไง
ใช่ถูกต้องครับเอาละ ครับ ครับ
ที่ทอฝันบอกให้โฟกัสเนี่ยเห็นปะ
ครับ
มีเหมือนกันไหมคะ
มีเหมือนกันครับ
เนี่ย นั่นใกล้ๆตรงนี้ อันนี้คืองวดที่หกสิบห้านะคะมีศูนย์สาม ศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้าเท่าทอกทั้งบนทั้งล่างเลยนะพี่เดข้างบนออกหกห้าห้าหกแล้วก็ข้างบนออกศูนย์สามศูนย์เนี่ยกรี๊ดเลยนะสมมติว่าหกตัวเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นรางวัลที่หนึ่งเรียงกันแต่หมายถึงว่าน้องหมายถึงว่าล่างกับบนเลยน้องก็เลยให้หกตัวเป็นล่างกับบน
ครับ ใช่ครับ อ่า จับไปเลยจับวินไปเลยครับสามศูนย์ศูนย์สามห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกห้าห้าหก
ลดมาก งวดนี้ลดมาก
ห้าสามสามห้านะครับแค่นี้แหละ
ทอฝันต้องนั่งสมาธิแล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะสองสามวันทอฝันจะนั่งสมาธิในห้องพระ
ดีครับดี
อ่าค่ะน้องก็เลยมาหา
ได้
โอเคค่ะมาเดี๋ยวมาดูเลขสรุปกันเลยนะคะไปดูที่ปิงปองอีกทีหนึ่งใครยังไม่ได้แคปปิงปอง
อ่า
อ่าแคปไปเลยค่ะ โอเคค่ะมา อ่าในฐานะที่ทอฝันฝันนะคะก็แคปหน้าทอฝันไปด้วยอันนี้คือเลขหกตัวที่ทอฝันฝันไว้ตอนเช้าตอนเช้ามืดเลยตอนตีห้าตีห้าครึ่งเลยลืมตาขึ้นมาประมาณเกือบหกโมงแล้วนะคะฝันถึงเลขรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะเราต้องอวยพรว่ามันเป็นรางวัลที่หนึ่งถ้าเกิดใครไปหา lottery รางวัลที่หนึ่งเรียงตามนี้เลยหรือสลับกันนิดหน่อยแล้วคุณถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมทำบุญอย่าลืมทำบุญให้น้องเพชรกล้าด้วยนะนะบริจาคสักสิบล้านให้ แล้วแต่นะคะอ่ะเราก็จะดังแล้วก็จะรวยไปด้วยกันนะคะไม่ต้องบริจาคก็ได้หรือบริจาคก็ได้แล้วแต่จิตศรัทธาของคุณเนาะนะคะออกนะคะรางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เลขที่ออกศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้า ศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้ากี กีสองกีค่ะ
เออ
อ่ะตอนมาอันนี้คือเลขที่ถูกให้ อันนี้คือเลขฝันเขียนตรงนี้นี่อีกรอบหนึ่งนะคะ เลขฝันนะคะศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้าหกตัวเรียงค่ะถ้าออกห้าหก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 ตัวเรียงจริงๆเพจเราดังตามเป็นล้านคนเพจแตกค่ะใครจะมาฝันถึงเลขหกตัวไม่มีนะคะ อ่ามาตรงนี้ค่ะอ่ะพี่พี่เดถือปิงปองไปไว้ข้างบนหน้าน้องข้างๆน้อง อ่า capture ค่ะ capture ค่ะ อ่ะเลขรองก็คือไม่ค่อยชอบก็ไม่ได้วงแต่ทอฝันจะวงเลขสี่ตัวข้างบนให้คือหกห้าเก้าห้าเด่นมากหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์สามเด่นมากค่ะศูนย์สามสามศูนย์แล้วก็แปดสามสามแปดตามต่องวดที่สามไหมกล้าตามต่องวดที่สามไหมเพราะทอฝันบอกมาสองงวดแล้วไม่ออกงวดนี้ถ้าไม่ตามมันจะมาไหมก็เลยเขียนไว้ top four ค่ะแล้วเลขรองมีสามหกสามเก้า สามห้าสามเจ็ดหกหนึ่ง แล้วก็หกสองค่ะอย่าลืมเก้าสองด้วยแต่ว่ามันออกไปแล้วมันจะออกไหมนะคะแล้วแต่นะคะ เก้าหนึ่ง หกหนึ่งออกบ่อยนะคะอันนี้คือเลขรองคุณไม่ต้องซื้อทุกตัว อาจจะเลือกเลขแถวบน top four สักตัวหนึ่งเลือกเลขรองสักตัวหนึ่งโอเคไหมคะ
ครับ
อ่าเลขหกตัวตรงๆเนี่ยถ้าใครไปหาซื้อ lottery ได้แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆก็โอ้โหขนลุกค่ะ อยากรู้จริงๆว่าใครไปหาซื้อ lottery ศูนย์สามศูนย์ห้าหกห้าได้บ้างนะคะ เออเพจเราจะสร้างประวัติศาสตร์ไหมพี่เดถูกรางวัลที่หนึ่งไปด้วยกันแล้วก็เป็นเพจแรกเลยนะเพจเดียวในโลกนะคะที่ให้เลขหกตัวแล้วออกจริงๆนะคะโอ้ยตายแล้ว นี่ทอฝันจะกรี๊ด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 มากเลยนะต้องปฏิบัติธรรมให้น้องเพชรกล้าบ่อยๆแล้วนะเนี่ยเพราะว่านั่งสมาธิแล้วฝันเห็นเลขหกตัวนะคะกดไลค์กดแชร์ไปเลยค่ะ นะ อ่า
เอาละครับโอเคนะครับแคปไว้นะครับและขอทุกคนโชคดีนะครับในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับอ่าแคปไว้นะครับแคปไว้นะ อ่าแคปไว้นะ
แคปไว้เลยค่ะขอทุกคนถูกหวยรวยยกเพจนะคะ
ครับและสีเสื้อนะครับที่ใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับ
อ่ะ บอกยังบอกยัง อ่ะไปจับที่พี่เด
นะครับสีเสื้ออันนี้นะครับก็คือสีชมพูนะครับสีขาวและสีเหลืองสีเสื้อที่ใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ก็คือสีชมพูสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับใส่เพื่อเสริมโชคลาภและขอทุกคนถูกหวยโชคดีนะครับเอาละแคปเลยครับแคปเลยครับอ่าแคปในใบนั้นครับแคปอ่า
อ่า
แคปไว้นะครับทุกคนโชคดีนะครับโชคดีนะ